สวัสดีครับ แป๋งเคลียร์บอลนะครับ การเดินทางสู่ฟุตบอลยูโรเปียนคัพกับทีมเลสตาเบลเกรดมันก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ โดยที่เรื่องราวในคลิปเนี่ยครับ มันจะเป็นช่วงเวลาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นบุกโจมตียุโรป แต่ว่าการโจมตียุโรปครั้งแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยครับเขาไม่ได้รับการสนับสนุนที่ดีพอจากทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษเลย เพราะว่าทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษเนี่ยครับพวกเขาเชื่อว่ามันเป็นเรื่องที่เสียเวลามากๆ เพราะว่าพวกเราเนี่ยทีมจากประเทศอังกฤษนะครับยังไงก็เป็นอันดับหนึ่งของโลกอยู่แล้ว และทำไมพวกเรานั้นต้องเสียเวลาเดินทางไปเล่นกับทีมที่อยู่ต่ำกว่าด้วย แต่ว่าทาง Matt Busby ครับเขามีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลกว่านั้น เขามองเห็นภาพรวมที่ใหญ่กว่านั้นมากๆ เขาไม่สนใจคำสั่งของสมาคมฟุตบอลอังกฤษครับ และเขาก็ได้ตัดสินใจเดินทางไปเข้าร่วมรายการยูโรเปียนคัพ และมันก็ทำให้สมาคมฟุตบอลอังกฤษเขาไม่พอใจ ไม่สนับสนุนไม่พอครับ แถมยังต่อต้านอย่างรุนแรงด้วย มันก็เลยได้กลายเป็นหนึ่งในเหตุผลที่มันไม่เคยถูกพูดถึง ว่ามันเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดโศกนาฏกรรมที่เลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งของโลกฟุตบอล ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่สาเหตุหลักก็ตามครับ แต่ว่ามันก็ส่งผลกระทบทางอ้อม และมันก็ทำให้เกิดการตัดสินใจผิดพลาด จนเกิดเหตุโศกนาฏกรรมที่มิวนิกเนี่ยแหละครับ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ ยังไงก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องกันให้ด้วยนะครับผม หรือถ้าใครอยากจะช่วยกันสนับสนุนกันโดยตรงนะครับ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือว่ากดส่ง Super Thanks มาให้ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ เลขาธิการของสมาพันธ์ฟุตบอลฝรั่งเศส อองรีเดโรเน เขาคือคนแรกที่ได้เสนอแนวคิดในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยยุโรปมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วครับ แต่ว่าสุดท้ายครับมันมีปัญหาหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพอากาศ การเดินทาง แสงไฟส่องสว่าง และอีกหลาย ๆ เหตุผลเลยครับ มันเลยทำให้แนวคิดในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยยุโรปเนี่ยครับ มันเลยโดนตีตกไป ก่อนที่กาเบรียลอาร์โน อดีตนักฟุตบอลทีมชาติฝรั่งเศส และบรรณาธิการหนังสือพิมพ์เลกิป เขาได้อ่านเจอบทความหนึ่งของหนังสือพิมพ์อังกฤษครับ โดยที่เขาเขียนว่าวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์คือทีมที่เก่งที่สุดในโลก หลังจากที่พวกเขานั้นสามารถเอาชนะสปาร์ตักมอสโกและก็ฮอนเวตซึ่งเป็นทีมจากฮังการีได้ ซึ่งไอ้คำอวดอ้างนี้แหละครับที่มันทำให้กาเบรียลอาร์โนเขาไม่พอใจ เขาบอกว่าถ้าพวกคนอังกฤษเขามั่นใจว่าพวกเขานั้นมีอำนาจเหนือกว่าคู่แข่งชาติอื่นมากขนาดนี้ มันถึงเวลาแล้วที่พวกเรานั้นจะต้องสร้างทัวร์นาเมนต์ระดับยุโรปขึ้นมาให้ได้ ซึ่งการแข่งขันนี้มันจะไม่ต้องมานั่งเถียงกันอีกว่าใครนั้นคือทีมที่เก่งที่สุดในโลกกาเบรียลอาร์โนเขาได้เปิดเผยแนวคิดนี้ในวันที่ สิบหก ธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ โดยที่แผนเริ่มแรกเลยเนี่ยครับ มันคือการจัดการแข่งขันระหว่างสโมสรชั้นนำในยุโรป โดยที่มีทั้งหมด สิบหก ทีม ซึ่งเป็นทีมแชมป์ของแต่ละประเทศ โดยจะแข่งขันกันในช่วงกลางสัปดาห์ มีแสงไฟสปอตไลท์ให้แสงสว่างอย่างดี และก็จะมีการแข่งกันแบบลีกครับ นับคะแนนเหมือนกับฟุตบอลลีกในประเทศเลย แต่ว่าแนวคิดเนี่ยครับ หลายๆประเทศเขาไม่ buy เขาบอกว่ามันทำให้การแข่งขันเนี่ยมันแน่นเกินไป และพวกเขาก็ไม่แน่ใจว่าจะสามารถจัดการแข่งขันควบคู่ไปกับลีกในประเทศได้หรือเปล่า จนมันทำให้กาเบรียลอาร์โนเนี่ยครับเขาต้องเอามาปรับเปลี่ยน ก่อนที่จะทำการเสนอแนวคิดแบบใหม่ไป โดยจะเป็นการแข่งขันแบบน็อกเอาท์สองนัดเย่าเยือน แพ้ตกรอบไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศ และในเดือนเมษายนปี หนึ่งพั พันเก้าร้อยห้าสิบห้า สโมสรยุโรปทั้งหมด สิบแปด ทีม ได้มาประชุมกันที่กรุงปารีสเพื่อทำการสรุปรายละเอียดในขั้นตอนสุดท้าย โดยมีการตกลงกันว่าจะเริ่มทัวร์นาเมนต์นี้ในฤดูกาลถัดไปเลย ซึ่งก็คือฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก โดยที่ในฤดูกาลแรกเนี่ยครับทีมที่ได้เข้าร่วมเนี่ยบางทีมอาจจะไม่ใช่ทีมแชมป์ในประเทศของเขาครับแต่ว่าพวกเขานั้นก็ได้รับเชิญให้เข้าร่วม โดยเป็นการพิจารณาถึงผลงานในอดีต แต่ในฤดูกาลถัดไปเนี่ยครับฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหกถึงห้าสิบเจ็ด ทีมที่ได้เข้าร่วมเนี่ยมันจะต้องเป็นทีมแชมป์ของแต่ละประเทศเท่านั้น โดยที่ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ถึงห้าสิบห้า เนี่ยครับเชลซีเขาได้แชมป์ลีกของอังกฤษ และเขาก็ได้รับเชิญให้ไปเข้าร่วมฟุตบอลรายการยูโรเปียนคัพครับแต่ว่าทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษเนี่ยแหละครับที่เป็นคนกีดกัน พวกเขาเชื่อว่ามันจะส่งผลเสียต่อฟุตบอลลีกในประเทศ การที่คุณนั้นสามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลลีกในอังกฤษได้ มันก็เท่ากับว่าคุณคือทีมที่ดีที่สุดในโลกอยู่แล้ว แล้วทำไมล่ะ คุณต้องเสียเวลาเดินทางไปทั่วยุโรปเพื่อต่อสู้กับทีมอื่นที่ไม่ได้เก่งเท่ากับทีมในประเทศด้วย ซึ่งมันอาจจะเป็นมุมมองที่แคบไปนิดนึงครับ และพอมันเป็นแบบเนี้ยเชลซีพวกเขาก็ไม่สามารถเข้าร่วมฟุตบอลรายการยูโรเปียนคัพได้ เช่นเดียวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยครับ ที่พวกเขานั้นสามารถคว้าแชมป์ได้ในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้าถึงห้าสิบหก สมาคมฟุตบอลอังกฤษเขาก็ได้ส่งจดหมายมาหาด้วยเช่นเดียวกัน ว่าพวกเขานั้นไม่ต้องการให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเข้าร่วม แต่ว่ามันก็เป็นทาง Matt Busby เนี่ยแหละครับที่เขามองว่าการที่แมนยูจะได้ออกไปเล่นทั่วยุโรปมันสามารถเปิดโลกให้กว้างขึ้นได้ และในตอนนี้ทีมเยาวชนของเขานั้นสามารถคว้าแชมป์ระดับประเทศได้แล้ว ดังนั้นมันก็เลยเป็นโอกาสที่ดีที่จะทำให้ชื่อเสียงของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไปไกลกว่าระดับประเทศ ก่อนที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพวกเขาจะตอบรับเข้าร่วมรายการยูโรเปียนคัพโดยที่ไม่สนใจคำคัดค้านของอารันฮาดาเกอร์เลขาธิการของสมาคมฟุตบอลอังกฤษ การโจมตียุโรปครั้งแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมันได้เริ่มต้นขึ้นในวันที่ สิบสอง กันยายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก โดยเป็นการพบกับทีมอันเดอร์เลชทีมแชมป์เจ็ดสมัยจากเบลเยียมที่สนามอัลติดพาร์คในกรุงบรัสเซลส์โดยที่ในเกมเนี่ยครับมันเป็นเกมรอบคัดเลือกและแมนยูก็สามารถเอาชนะไปได้ สองศูนย์ ฟอร์มการเล่นของแมนยูในเกมนี้ครับมันดีมากๆเลย แต่มันก็เทียบไม่ได้กับเกมที่สองเลยครับที่ได้กลับมาเล่นกันที่ประเทศอังกฤษ แต่ว่าเกมในบ้านบนเวทียุโรปนัดแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยครับมันไม่ได้เกิดขึ้นที่โอลด์แทฟฟอร์ดสาเหตุมันก็เพราะว่าที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงเวลานั้นเนี่ยครับพวกเขายังไม่มีไฟส่องสว่าง มันเลยทำให้พวกเขานั้นต้องย้ายไปเล่นกันที่สนามเมนโรดของแมนเชสเตอร์ซิตี้แทน แต่จริงๆแล้วอะครับเราต้องบอกว่าสนามโอลด์แทฟฟอร์ดในตอนแรกเนี่ยพวกเขามีไฟนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เยอะมาก เพียงแต่ว่าในช่วงของสงครามโลกครั้งที่สองนะครับสนามโอลด์แทฟฟอร์ดเขาโดนทางฝั่งเยอรมันเนี่ยทิ้งระเบิดใส่ มันเลยทำให้สนามโอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ยครับมันพังเละไปหมดเลย ต้องมีการปรับปรุงครั้งใหญ่เลยครับทำให้ในเรื่องของความสะดวกหลาย ๆ อย่างเนี่ยโดยเฉพาะระบบไฟฟ้าเนี่ยมันยังไม่พร้อม ถึงแม้ว่าสงครามโลกเนี่ยครับมันจะจบไปนานมากแล้วก็ตาม แต่ว่าการปรับปรุงสนามมันก็ยังไม่เสร็จ เหตุผลหลัก ๆ เลยเนี่ยครับมันก็คือสโมสรแมนยูในช่วงเวลานั้นเนี่ยพวกเขาแทบจะไม่มีรายได้เลย ชีวิตหลังสงคราม อะไรมันก็ลำบากครับการเงินก็ย่ำแย่ และแมนยูเนี่ยครับย่ำแย่จนถึงขนาดที่ว่าเคยเกือบล้มละลายด้วยซ้ำอะไรที่มันยังไม่จำเป็นพวกเขาก็ยังไม่อยากที่จะลงทุนครับ และในเกมนี้แฟนบอล สี่หมื่นสามพัน คน ได้กลายมาเป็นพยานสำคัญ ว่านี่คือหนึ่งในเกมที่คู่ควรกับการถูกจดจำมากที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลยูโรเปียนคัพคำพูดของ Matt Busby ที่บอกกับลูกทีมทุกคนว่า จงออกไปสนุกกับมันซะ มันเลยทำให้ทุกคนนั้นเล่นฟุตบอลได้อย่างอิสระ และก็สนุกตามที่ Matt Busby ได้บอกเอาไว้จริงๆ ก่อนที่แมนยูจะถล่มอันเดอร์เลชไปถึง สิบศูนย์ ทอมมี่เทเลอร์สามารถยิงได้ สาม ประตู และเดนิสเวียเลตสามารถยิงได้ สี่ ประตู ก่อนที่ในรอบต่อไปเป็นเกมรอบแรกของฟุตบอลยูโรเปียนคัพ โดยที่คู่แข่งของแมนยูในเกมนี้ก็คือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ โดยที่ก่อนจะมาถึงเกมนี้แมนยูเพิ่งจะทำสถิติไม่แพ้ใครในลีกติดต่อกันเป็นเกมที่ สามสิบเอ็ด แมนยูก็พกความมั่นใจมาเต็มเปี่ยมเลย สามสิบห้า นาทีแรกที่สนามเมนโรด แมนยูนำห่างไปถึง สามศูนย์ แต่สุดท้ายในครึ่งหลัง ดอร์ทมุนด์สามารถยิงไล่ขึ้นมาเป็น สามสอง ได้ภายใน เจ็ด นาที ก่อนที่จะจบเกมลงด้วยสกอร์ สามสอง ความกังวลใจมันได้ก่อตัวขึ้นแล้วครับ ว่าในเกมนัดที่สองเนี่ย พวกเขาจะสามารถยันสกอร์นี้อยู่ได้ไหม ซึ่งในช่วงเวลานั้นนะครับ มันยังไม่มีเรื่องของกฎการยิงประตูทีมเยือนนะครับ มันจะเป็นการดูผลรวมของทั้งสองนัด ถ้าเสมอกันเนี่ย มันก็ต้องไปทำการแข่งนัด replay นัดที่สามเพื่อหาทีมเข้ารอบ แต่ว่าแมนยูไม่ต้องไปทำแบบนั้นครับ เพราะว่าในเกมนัดที่สอง พวกเขาสามารถยันเสมอได้ ศูนย์ศูนย์ และเข้ารอบไปพบกับทีมแชมป์ของสเปน อย่างแอตเลติกบิลเบา แต่ในระหว่างที่นักเตะและทีมงานของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังบินไปที่สเปนเนี่ยครับ ประธานสโมสรของแมนยูแฮโรฮาร์ตแมน เขาก็อายุเยอะแล้วครับ เจ็ดสิบห้า ปีแล้ว และตอนอยู่บนเครื่องเนี่ยเขาก็เส้นเลือดในสมองแตกครับ พอเครื่องลงจอดก็เลยต้องรีบส่งโรงพยาบาลทันทีเลย ก่อนที่เกมนี้มันจะจบลงด้วยชัยชนะของเจ้าบ้าน ห้า ประตูต่อสาม หลังจากนั้นครับทุกคนก็มารวมตัวกันที่สนามบินบิลเบาเพื่อจะเดินทางกลับบ้าน แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือคำเตือนถึงเหตุการณ์ที่น่ากลัวมากๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกหนึ่งปีข้างหน้าเพียงแต่ว่าในวันนี้ครับที่สนามบินบิลเบาพวกเขานั้นสามารถเอาชีวิตรอดไปได้ คือเหตุการณ์ที่สนามบินที่บิลเบาในวันนั้นเนี่ยครับหิมะมันตกหนักมากต่อเนื่องเป็นเวลานานกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้ว การแข่งขันระหว่างแอตเลติกบิลเบากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เพิ่งจบไป มันก็ต้องเล่นกันท่ามกลางหิมะ และสายการบิน British European Airways Dakota หรือที่หลังจากนี้นะครับผมจะขอเรียกว่า บี อี Dakota นะครับ ตัวของเครื่องบินเนี่ยครับมันก็ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะแล้วก็น้ำแข็ง จนกัปตันเครื่องบินไลลี่เขาบอกว่าวันนี้ไม่สามารถบินกลับบ้านได้ แต่ว่า Matt Busby เขาได้แสดงถึงความกังวลออกมา ว่าเขานั้นจะต้องลงแข่งกับเชฟฟิลด์เวนเดย์ในอีก สาม วันข้างหน้า ถ้าพวกเขาไม่บินกลับวันนี้ เลขาธิการของสมาคมฟุตบอลอังกฤษ อารันฮาดาเกอร์ จะต้องโกรธหนักมากแน่ๆ เขาไม่ต้องการให้ทุกทีมนั้นมาแข่งรายการนี้ เพราะกลัวว่ามันจะส่งผลกระทบต่อฟุตบอลในประเทศ ดังนั้นไม่ว่ายังไงก็ตาม วันนี้ต้องกลับให้ได้ Matt Busby เขาจึงได้สั่งให้ลูกทีมของเขาทุกคนไปเคลียร์หิมะออกจากรันเวย์ มันเลยได้กลายเป็นภาพที่นักเตะ เจ้าหน้าที่สโมสร เจ้าหน้าที่สนามบิน และก็รวมถึงนักข่าวที่ได้เดินทางไปกับทีมด้วย ต่างออกมาช่วยกันกวาดหิมะ และก็รวมถึงการปัดหิมะออกจากตัวเครื่องบิน จนสามารถออกเดินทางได้ แต่ว่าด้วยความลื่นของรันเวย์เนี่ยแหละครับ และลมพายุที่มันพัดอย่างรุนแรง มันเลยทำให้เครื่องบิน บี อี Dakota เนี่ยครับ เกือบไหลถลุดออกนอกรันเวย์ แต่ว่าด้วยประสบการณ์ของกัปตันไลลี่แล้วเนี่ย เขาเจอกับเหตุการณ์แบบนี้มานับไม่ถ้วนแล้วครับ ก่อนที่เขานั้นจะสามารถบินขึ้นได้ และก็ได้เดินทางกลับมาถึงแมนเชสเตอร์ได้อย่างปลอดภัย และในเกมนัดที่สองครับ เด็กๆบัสบี้เบฟจะต้องลงเล่นในเกมนัดที่สองที่สนามเมนโรดเหมือนเดิม แมนยูสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาเอาชนะได้ สามศูนย์ โดยแมนยูได้ประตูชัยจากจอห์นนี่เบอร์รี่ในนาทีที่ แปดสิบห้า และแมนยูในตอนนี้ครับ พวกเขาก็มาถึงในรอบรองชนะเลิศแล้ว โดยจะเป็นการพบกับทีมแชมป์เก่า หรือเราจะบอกว่าเป็นทีมแชมป์ทีมแรกในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลรายการยูโรเปียนคัพก็ได้ ซึ่งทีมนั้นก็คือเรอัลมาดริดที่นำมาโดยอัลเฟรโด ดิสเตฟานโน และเกมแรกที่สเปนเนี่ยครับมันก็ถูกขนานนามว่าเป็นการฆาตกรรมในมาดริด เพราะว่านักเตะของเรอัลมาดริดอย่างมากิโตสเขาเริ่มเกมได้อย่างดุดันเลยครับ วิ่งไล่เตะอัดนักเตะแมนยูเป็นลูกขนุนเลย เจ็ด นาทีแรกของเกมเท่านั้นเอง เขาทำฟาวล์ไปมากถึง สิบสี่ ครั้ง เฉลี่ยแล้วก็คือทำฟาวล์ทุก สามสิบ วินาทีอะครับ ไม่รู้ว่าเล่นบอลกันยังไง และในช่วงเวลานั้นเนี่ยครับฟุตบอลมันก็ยังไม่มีใบเหลืองใบแดงด้วยไง กว่าจะมีใบเหลืองใบแดงครั้งแรกอ่ะก็ต้องรอจนถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เลย มันเลยทำให้ในเกมเนี่ยครับนักเตะของเรอัลมาดริดเนี่ยเขาไล่เตะอัดนักเตะแมนยูแบบโอ้โห ทั้งเกมอ่ะ นักเตะแมนยูหลายคนได้รับบาดเจ็บหลังจบ เก้าสิบ นาที และในเกมแรกเนี่ยครับแมนยูก็บุกไปแพ้ หนึ่งประตูต่อสาม และในเกมที่สองแมนยูก็ไม่ต้องไปเล่นที่สนามเมนโรดอีกแล้วครับ เพราะว่าไฟสองสนามมันติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าความสามารถของนักเตะของเรอัลมาดริดเนี่ยครับพวกเขานั้นอยู่เหนือกว่านักเตะแมนยูมากๆ ไม่ว่าแมนยูจะพยายามบุกหนักมากแค่ไหนก็ตาม มันก็เจาะไม่เข้าสักที จนมาโดนยิงรวดเดียว สอง ประตูภายใน เจ็ด นาที เรอัลมาดริดในตอนนี้ครับหนีห่างไปไกลแล้วถึง ห้า ประตูต่อหนึ่งแต่ว่าแมนยูก็ยังไม่ยอมแพ้นะครับ สามารถยิงไล่ขึ้นมาเป็น ห้าสอง และก็ ห้าสาม ได้จากโทมัสเทเลอร์ หรืออีกชื่อหนึ่งที่เราเรียกกันแบบคุ้นเคยเนี่ยครับ ก็คือทอมมี่เทเลอร์ คือคนเดียวกันเลยครับ ก่อนที่จะเป็นบ๊อบบี้ชาตัน จะมายิงได้อีกหนึ่งประตู ไล่ขึ้นมาเป็น ห้าสาม ในช่วงก่อนหมดเวลา ห้า นาที ก่อนที่จะจบเกมลงด้วยสกอร์นี้ แมนยูต้องตกรอบด้วยฝีเท้าของแชมป์เก่า ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยเรอัลมาดริดพวกเขาก็สามารถก้าวขึ้นไปคว้าแชมป์สมัยที่สองติดต่อกัน ได้ด้วยการเอาชนะฟิออเรนติน่าได้ในเกมนัดชิงชนะเลิศถึงแม้ว่าในฟุตบอลถ้วยยุโรปเนี่ยครับแมนยูเขาจะไปไม่ถึงฝัน แต่สำหรับเกมฟุตบอลในประเทศแล้วเนี่ยครับแมนยูก็สามารถคว้าแชมป์ดิวิชั่นหนึ่งได้อีกหนึ่งปี และก็รวมถึงการสามารถทะลุไปถึงนัดชิงชนะเลิศ เอฟ เอ คัพได้ ก่อนที่จะแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าไป สองประตูต่อหนึ่ง และด้วยการที่แมนยูเขาสามารถคว้าแชมป์ลีกในประเทศได้ มันก็เลยทำให้พวกเขานั้นสามารถกลับมาเล่นฟุตบอลรายการยูโรเปียนคัพได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ครับเสียงของอารันฮาดาเกอร์เนี่ยเขาก็เริ่มอ่อนลงจากที่ก่อนหน้าเนี่ยครับเสียงแข็งเสียงดังมาก ว่าเราเนี่ยคือทีมอันดับหนึ่งในประเทศ มันก็เท่ากับว่าพวกเรานั้นคือทีมอันดับหนึ่งของโลก การที่จะต้องออกไปต่อสู้กับทีมอื่นในยุโรปเนี่ยมันเสียเวลา แต่หลังจากที่เขาได้เห็นแล้วมาดริดนั้นบุกมาเล่นที่อังกฤษด้วยตาของเขาเองทำให้ตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกแล้วครับว่าเขาอาจจะคิดผิดก็ได้ แต่ว่าเขาก็ยังมีอีโก้นะครับเขายังบอกว่ามันก็ยังไม่มีความจำเป็นอยู่ดี ซึ่งถึงแม้ว่าเสียงของเขาเนี่ยมันจะอ่อนลงได้อย่างเห็นได้ชัดเลย แต่ว่าเขาก็ยังไม่ยอมกลืนน้ำลายตัวเองซึ่งกว่าอารันฮาดาเกอร์เขาจะมายอมเปิดใจยอมรับฟุตบอลรายการเนี่ยครับ มันก็ต้องรอจนจบหลังฤดูกาลนี้เนี่ยแหละ ซึ่งเป็นฤดูกาลหลังจากเหตุการณ์เครื่องบินตกเนี่ยแหละครับ ที่วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์เขาสามารถคว้าแชมป์ลีกในประเทศได้ แต่ว่าผมก็คงไม่ได้ไปพูดถึงเรื่องราวที่มันไกลถึงขนาดนั้นนะครับ และในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดถึงห้าสิบแปด ในรอบคัดเลือกครับแมนยูต้องเจอกับทีมแชมป์ของไอร์แลนด์ที่มีชื่อทีมว่าแชมร็อกโรเวอร์สและเพียงแค่นัดแรกครับเกมมันก็จบลงแล้วแมนยูสามารถบุกไปถล่มได้ถึงดับลิน หกศูนย์ ก่อนจะกลับมาเอาชนะที่แมนเชสเตอร์ได้อีกครั้ง สามประตูต่อสอง โดยที่ในเกมรอบต่อไปเนี่ยครับเกมรอบแรกแมนยูจะต้องเจอกับทีมแชมป์ของเชโกสโลวาเกียที่มีชื่อทีมว่าดูคราปาร์คและเกมแรกที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับแมนยูสามารถเอาชนะไปได้ สามศูนย์ ก่อนที่ในเกมนัดที่สองนักเตะทุกคนต้องเจอกับสภาพแวดล้อมที่ห่วยแตกมากๆอากาศก็หนาวเหน็บอับชื้นสนามหญ้าก็เละเทะแถมเวลาอยู่ในสนามเนี่ยก็มองเห็นกองทัพเล็กๆอยู่ใกล้ๆด้วยพร้อมกับมีทหารของเชโกสโลวาเกียหลายพันคนที่สวมชุดสีกรมท่ามาดูเกมบนอัฒจันทร์ก่อนที่แมนยูจะแพ้ไปในเกมนี้ หนึ่งศูนย์ แต่ว่าด้วยสกอร์รวมแล้วเนี่ยครับแมนยูก็สามารถเอาชนะไปได้ สามหนึ่ง ผ่านเข้าสู่รอบที่สองได้สำเร็จและในครั้งนี้ครับการเดินทางกลับมาที่เมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยมันก็แย่เหมือนเดิมเลยแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นที่ต้นทางนะครับมันเป็นที่ปลายทางซึ่งก็คือที่เมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยแหละมันเลยทำให้เครื่องบิน บี อี เอ Viscount เขาไม่สามารถลงจอดที่สนามบินเมืองแมนเชสเตอร์ได้พวกเขาก็เลยต้องขับอ้อมไปลงที่เมืองอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์แทนก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านด้วยเรือข้ามฟากจากฮุกออฟฮอลแลนด์ซึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆครับที่อยู่ตรงมุมทางตะวันตกเฉียงใต้ของเนเธอร์แลนด์จากนั้นนักเตะทุกคนก็ต้องเดินทางด้วยรถไฟต่ออีกทีหนึ่งครับเพื่อไปยังเมืองแมนเชสเตอร์และสาเหตุที่พวกเขาต้องพยายามกันมากถึงขนาดนี้นะครับมันก็เพราะว่าคมนาคมของโลกในช่วงเวลานั้นเนี่ยครับมันยังไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่และอีกเหตุผลหนึ่งเลยก็คือถ้าพวกเขานั้นเดินทางกลับมาทำการแข่งขันฟุตบอลลีกในประเทศไม่ทันพวกเขาจะถูกสมาคมฟุตบอลอังกฤษปรับเงินเป็นจำนวนมากหรือที่มากไปกว่านั้นก็คือการถูกปรับแพ้ไปเลยในเกมนั้นมันเลยทำให้ในทุกครั้งที่แมนยูเขาไปเล่นฟุตบอลยุโรปเนี่ยครับไม่ว่าการเดินทางมันจะยากลำบากมากแค่ไหนสภาพอากาศมันจะเลวร้ายมากแค่ไหนก็ตามเขาจะต้องกลับมาให้ทันให้ได้เสมอและสุดท้ายครับการเดินทางในครั้งนี้พวกเขาก็กลับมาลงเล่นในเกมที่พบกับเบอร์มิงแฮมซิตี้ได้ทันเวลาพอดีและถึงแม้ว่านักเตะทุกคนเนี่ยจะเหนื่อยล้ากับการเดินทางมากๆแต่พวกเขาก็ยังสามารถควักผลเสมอกลับมาได้และเกมนัดต่อมาครับแมนยูต้องมาพบกับเลสเตอร์ซิตี้โดยที่แมนยูเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงทีมด้วยการเซ็นสัญญากับผู้รักษาประตูคนใหม่แฮร์รี่เกรกเข้ามาจากดอนคาสเตอร์โรเวอร์สด้วยค่าตัว สองหมื่นสามพันห้าร้อย ปอนด์ซึ่งถือว่าเป็นสถิติโลกสำหรับผู้รักษาประตูในช่วงเวลานั้นด้วยครับก่อนที่ในอนาคตเนี่ยครับแฮร์รี่เกรกเขาจะได้กลายมาเป็นหนึ่งในตำนานของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยและก็มีการดันเด็กๆอย่างบ๊อบบี้ชาร์ตันมาร์คโจนส์และก็อัลเบิร์ตสแกลลอนขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัวก่อนที่แมนยูจะลงเล่นในอีกห้านัดในลีกเป็นการชนะสองเสมอสามและในวันที่สิบสี่มกราคมเนี่ยครับมันก็คือวันที่แมนยูเขาต้องต้อนรับการมาเยือนของเลสตาเบลเกรดในศึกยูโรเปียนคัพโดยที่นัดแรกเนี่ยครับมันจะทำการแข่งขันที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดก่อนโดยที่ในเกมเนี่ยมันเป็นวันที่หมอกลงหนามากๆเลยครับทั้งสองทีมต้องทำการแข่งขันกันอย่างยากลำบากถึงแม้ว่าบ๊อบบี้ชาร์ตันกับเดนิสวิโอเลตจะเกือบทำประตูให้เจ้าบ้านขึ้นนำได้ตั้งแต่ช่วงต้นเกมแต่สุดท้ายมันกลับเป็นทาซิสกองหน้าตัวเก่าของเบลเกรดที่สามารถยิงให้ทีมเยือนขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ในนาทีที่ สามสิบห้า แต่ว่าในครึ่งหลังครับนาทีที่ หกสิบสี่บ๊อบบี้ชาร์ตันจะมายิงประตูตีเสมอเป็น หนึ่งหนึ่ง ก่อนที่เขาจะกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมว่าจะต้องยิงให้ได้อย่างน้อยอีกหนึ่งประตูผลเสมอมันไม่เพียงพอที่จะไปเล่นที่เบลเกรดแน่ๆอย่างน้อยแล้วเกมในบ้านนัดแรกเนี่ยจะต้องเอาชนะให้ได้ ก่อนที่มันจะเป็นทางเดนนิสเวลเลตครับที่วิ่งพุ่งขึ้นมาจากทางปีกขวา ก่อนที่จะยกบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษให้กับทางเอ็ดดี้โคแมนยิงประตูขึ้นนำ สองหนึ่ง ก่อนที่จะจบเกมไปด้วยสกอร์นี้ครับและถึงแม้ว่าแมนยูจะเอาชนะไปได้ในเกมเนี่ยแต่ว่าบ๊อบบี้ชาลตันเขาก็ยังคงรู้สึกว่าช่องว่างเพียงแค่ประตูเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอสำหรับการผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศและหลังจากนั้นครับแมนยูก็ต้องกลับมาลงเล่นเกมลีกเพื่อสานต่อความหวังว่าจะสามารถคว้าแชมป์ลีกได้ในช่วงบั้นปลายและแมนยูก็สามารถถล่มโบลตันวันเดอร์เลอร์ทีมที่สุดแข็งแกร่งในช่วงเวลานั้นไปได้ถึงเจ็ดประตูต่อสองโดยที่แมนยูสามารถแก้ตัวได้ครับหลังจากที่เมื่อต้นฤดูกาลแมนยูจะบุกไปพ่ายแพ้ที่เบอร์เดนพาร์คมาก่อนถึง สี่ศูนย์ แต่ว่าในเกมเนี่ยครับมันก็มีประเด็นอยู่หนึ่งอย่างมันก็คือเรื่องของการสูญเสียตำแหน่งตัวจริงของจอห์นนี่เบอร์รี่คือด้วยความที่บัสบี้เบฟเนี่ยครับหลายคนนั้นเป็นเด็กที่มีคุณภาพมากๆ Matt Busby เขาก็รู้ว่าทีมของเขาเนี่ยมันสมบูรณ์แบบที่สุดแล้วเท่าที่มันจะเป็นไปได้และเมื่อเด็กๆเขาต้องทำศึกหนักกับเลสตาเบลเกตมาก่อนแล้วมันเลยทำให้ในเกมที่พบกับโบลตันวันเดอร์เลอร์เนี่ยครับซึ่งพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากๆอีกทีมหนึ่ง Matt Busby เขาจึงได้ตัดสินใจพักนักเตะอย่างเดวิดเพ็กซ์และก็จอห์นนี่เบอร์รี่โดยเป็นการให้เคนนี่มอร์แกนแล้วก็อัลเบิร์ตสแคลลอนได้ลงสนามในเกมนี้แทนโดยที่เดวิดเพ็กซ์เนี่ยครับเขาก็ไม่ได้กังวลใจอะไรมากมายเขารู้ครับว่าเดี๋ยวเขาก็จะได้รับโอกาสของเขากลับคืนมาแต่ว่าทางจอห์นนี่เบอร์รี่เนี่ยแหละครับที่เขาเกิดความไม่สบายใจจนเขาต้องเดินไปหา Matt Busby แล้วก็บอกว่าเขาจะขอย้ายทีมแต่ Matt Busby เขาก็ได้ตอบกลับมาครับเฮ้ยไอ้ลูกชายแกเป็นคนที่มีความสามารถนะเว้ยฉันปล่อยแกออกจากทีมไปไม่ได้หรอกพวกเรานั้นต้องการแชมป์ยุโรปพวกเราต้องการทุกคนในทีมดังนั้นครับจอห์นนี่เบอร์รี่เขาจึงต้องอยู่กับทีมต่อไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และหนึ่งเกมก่อนที่แมนยูจะบุกไปเยือนเลสตาเบลเกตแมนยูจะต้องทำศึกหนักพบกับอาร์เซนอลที่ไฮบิวลี่ก่อนครับแต่ว่าก่อนเริ่มเกมเนี่ยจอร์จวิเทเกอร์ผู้อำนวยการของสโมสรวัย แปดสิบสอง ปีต้องมาเสียชีวิตลงในห้องพักของโรงแรมและมันก็ทำให้ในเกมนี้กัปตันทีมโรเจอร์ไบรจึงต้องนำลูกทีมลงสู่สนามด้วยการสวมชุดสีขาวล้วนพร้อมกับมีปลอกแขนสีดำเพื่อเป็นการไว้อาลัยและเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อผู้อำนวยการคนนี้ครับที่ได้ทุ่มเททำงานให้กับสโมสรมานานมากกว่า ยี่สิบ ปีแต่ว่าแมนยูก็สามารถเอาชนะไปได้อย่างสุดมันเลยครับ ห้าประตูต่อสี่แต่ว่าสกอร์เนี่ยครับมันก็ไม่ใช่เรื่องราวสำคัญของเนื้อเรื่องนะครับเพราะว่าในเกมนี้โค้ชและก็ทีมงานของเลสตาเบลเกรดเนี่ยได้บินมาดูเกมหนึ่งที่ไฮบิลลี่ด้วยเพื่อเป็นการมาดูฟอร์มการเล่นวิเคราะห์วางแผนสำหรับการต่อสู้ในเกมนัดที่สองในอีกสามวันข้างหน้า